ทุกคนครับในวันนี้นะพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับกับน้องฟิลนะครับทีมวิศวกรแล้วก็ทีมงานน้องๆที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับจากช่องรายการของพี่หมีเนี่ยโอ้โหซึ่งนะครับมีน้องๆที่ปรึกษาเกษตรกรเยอะมากนะครับจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวนี้เลยนะครับน้องฟิลวันนี้ก็คือชุดนอนนาโซล่าเซลล์หรือเรียกกันว่าโซล่าบ็อกซ์รุ่นที่2ครับชุดนอนนาโซล่าเซลล์ชุดนี้นะครับเป็นชุดประกอบสำเร็จรูปซึ่งในวันนี้นะครับน้องฟิลเราจะสอนพี่น้องเกษตรกรติดตั้งอย่างละเอียดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการต่อแบตเตอรี่นะครับการต่อระบบสายไฟการต่อแผงโซล่าเซลล์และที่สำคัญแจกคู่มือการติดตั้งให้ฟรีด้วยนะครับและรวมทั้งนะครับจะช่วยคำนวณด้วยนะครับว่าโซล่าบ็อกซ์2หรือว่าชุดนอนนาโซล่าเซลล์รุ่น2เนี่ยสามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างและใช้งานได้กี่ชั่วโมงอ่ะเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะทุกคนโซล่าบ็อกซ์2หรือว่าชุดนอนนาโซล่าเซลล์ตัวนี้ครับสามารถใช้เปิดตู้เย็นได้ครับนี่ครับทุกคนตู้เย็นขนาด5คิว6คิวนี่โอ้โหดูครับแช่ของแน่นเลยขนาดนี้นะครับอันนี้เปิดได้24ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับหรือนะครับจะนำมาใช้ชาร์จกล้องนะครับได้นะครับชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จมือถือชาร์จไฟฉายคาดหัวได้นะครับใช้เปิดหลอดไฟได้สบายมากนะครับหรือเปิดพัดลมนี่ นะครับเปิดพัดลมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะอยากจะหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวขนาดเล็กนะครับสัก1ลิตรก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับเอาละครับทุกคนครับและนี่ก็คือตู้โซล่าบ็อกซ์2หรือว่าชุดนอนนาโซล่าเซลล์สำเร็จรูปนะครับเดี๋ยวในท้ายคลิปนี้นะครับพี่หมีจะขึ้นให้ดูว่าโซล่าบ็อกซ์2รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่อุปกรณ์เสริมใช้อะไรบ้างและถ้าเป็นอุปกรณ์แบบครบชุดรวมแผงรวมแบตราคารวมแล้วเท่าไหร่นะครับก็นะครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับทุกคนครับ ทุกคนครับในขั้นตอนต่อไปพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับกับน้องฟิลนะครับน้องฟิลเนี่ยเป็นทีมงานวิศวกรนะครับและเป็นหนึ่งในทีมงานที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับซึ่งนะครับในช่องรายการของพี่หมีเนี่ยโอ้โหมีทีมงานที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่เก่งๆเลยนะเยอะมากนะครับที่จะมาคอยให้คำปรึกษาพี่น้องเกษตรกรนะครับในการนำเอาเลยฮะเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ไปใช้ในการลดต้นทุนในภาคเกษตรนะครับแล้วก็สอนติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองนะครับน้องฟิลครับวันนี้นะเราจะมาสอนเรื่องอะไรครับวันนี้
วันนี้ฟิลจะมาสอนวิธีการติดตั้งชุดนอนนาโซล่าเซลล์ชุดที่2นะครับหรือที่เรียกกันว่าชุดโซล่าบ็อกซ์2 จะมาสอนวิธีการติดตั้งด้วยตนเองอย่างละเอียดเลยครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้จบแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ทุกคนจะสามารถติดตั้งด้วยตัวเองได้อย่างแน่นอนครับผม
ทุกคนครับนี่ก็คือตู้โซล่าบ็อกซ์2หรือว่าชุดนอนนาโซล่าเซลล์แบบประกอบสำเร็จรูปซึ่งทำให้นะครับเวลาใช้งานจริงเนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับพี่น้องเกษตรกรก็แค่เอามาเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเท่านั้นเองนะครับทั้งหมดนี้นะครับทีมอาจารย์วิศวกรเนี่ยได้ออกแบบไว้ให้หมดแล้วนะครับโดยนะครับที่เห็นด้านหน้านี้ก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับชนิดแบบหม้อแปลงเทอลอยทุกคนครับอินเวอร์เตอร์ชนิดแบบหม้อแปลงเทอลอยเนี่ยมีจุดเด่นก็คือมีความอึดถึกทนพูดง่ายก็คือมีอายุการใช้งานยาวนานนั่นเองครับเหมาะกับงาน off grid นะครับที่ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับรองรับการใช้งานหนักๆพวกนะครับไฟกระชากจากเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับอ่ะนี่ก็คือจุดเด่นนะโดยอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ off grid ชนิดหม้อแปลงเทอลอยขนาด 1,200 วัตต์หรือว่า 1.2 กิโลวัตต์นะครับข้างในเนี่ยนะครับ built-in ไปด้วยนะครับ control charger ก็คือตัวคุมการชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับซึ่ง control charger ตัวนี้นะครับเป็นชนิดแบบ PWM นะครับขนาดนะครับ 24 โวลต์ 30 แอมป์นะครับ built-in อยู่ข้างในนะครับต่อมาครับเป็นช่อง terminal นะครับก็กรณีที่เราต่อแผงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วนะครับปลายสายนะครับก็เอามาเสียบ 2 ช่องนี้นะครับสีแดงตัวนี้เขียนไว้ว่าโซลาร์เซลล์ขั้วบวกสีดำตรงนี้เขียนว่าโซลาร์เซลล์ขั้วลบนะครับแล้วก็สีเขียวตรงนี้นะครับเป็นสายดินนะครับแล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหม นะครับตรงนี้ไหมครับตรงนี้ทีมวิศวกรได้ต่อให้แล้วนะครับเป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับเดี๋ยวมาดูด้านนอกกันนะครับ ทุกคนครับนี่ก็คือปลั๊กไฟบ้านเห็นไหมทีมวิศวกรนะครับได้ต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานง่ายมากครับเวลาเราจะใช้งานเราก็แค่เอาปลั๊ก3ตานะครับมาเสียบตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็นะครับในชุดของ Solar Box 2 หรือว่าชุดนอนนาโซลาร์เซลล์รุ่นที่2เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับทุกคนนะก็คือตู้เหล็กประกอบสำเร็จรูปนะครับมีการต่อระบบสายไฟให้หมดแล้วนะครับเสิร์ชกันฟ้าผ่าเบเกอร์นะครับต่อตู้อินเวอร์เตอร์นะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีแถมตรงนี้ไปด้วยครับนี่ก็คือสายดิน นะครับมีแถมไว้ให้นะครับแล้วก็มีสายไฟที่ไปต่อเข้าแผงโซลาร์เซลล์ขั้วบวกขั้วลบนะครับแถมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็สายสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ นะครับแต่ว่าทุกคนจะสังเกตว่าสายสำหรับชาร์จแบตตรงนี้ยังสั้นอยู่นะครับอุปกรณ์เสริมมาดูอุปกรณ์เสริมกันบ้างนะครับอุปกรณ์เสริมที่ทุกคนจะต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเพื่อให้สามารถใช้งานชุดนอนนาโซลาร์เซลล์ได้นะครับก็จะมีตรงนี้ทุกคนดูตรงนี้ครับตรงนี้คือแบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่เนี่ยแนะนำให้เป็นแบตขนาดนะครับ200 แอมป์ นะครับ12 โวลต์ใช้ 2 ลูกต่ออนุกรมกันนะครับเพื่อให้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับเพราะว่า โซล่าบ็อกซ์2ตัวนี้ระบบชาร์จเป็นระบบชาร์จแบตแบบ 24 โวลต์นะครับนี่ก็คือแบต 2 ลูกนะครับแนะนำเป็นแบต Deep Cycle นะครับซึ่งเป็นแบตที่ออกแบบไว้สำหรับใช้กับวงการโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับแบต 2 ลูก แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์แนะนำให้ซื้อเพิ่มเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell ขนาด 400 วัตต์ 2 แผงนะครับพร้อมกับหัวขนานนะครับต่อขนานกันนะครับ2แผงนะครับเนี่ยอุปกรณ์ครบถ้วนแล้วนะครับนะครับทีนี้ครับมีอุปกรณ์เสริมที่จะแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือตัวนี้ครับทุกคนเนื่องจากว่านะครับสายไฟ ที่มาจากตัว ชุดนอนนาโซลาร์เซลล์เนี่ยที่ออกมาจากอินเวอร์เตอร์นะครับมันสั้นนะครับก็จะมีสายชาร์จแบตนะครับเบอร์ 25 ตัวนี้นะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับแนะนำให้ซื้อเพิ่มนะครับให้มันยาวขึ้นมาอีกสักเมตรหนึ่งก็ได้จะได้ต่อง่ายนะครับแล้วก็สายอนุกรมแบตตรงนี้ นะครับแบบนี้นะนี่คืออุปกรณ์เสริมนะครับที่แนะนำให้ซื้อเพิ่มนะครับ ต่อไปครับทุกคนครับพี่หมีโซลาร์เซลล์แล้วก็น้องฟิลนะครับจะมาสอนการติดตั้งแบบ step by step นะครับซึ่งคู่มือได้ขึ้นไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับในคู่มือนี้นะครับเริ่มต้นเลยเดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ต่อสายไฟนะครับที่จะชาร์จแบตเตอรี่นะครับให้ยาวขึ้นซะก่อนนะครับโดยการใช้อุปกรณ์เสริมนะครับครับทุกคนครับขั้นตอนแรกเลยพี่หมีจะทำการต่อสายไฟที่จะชาร์จแบตให้มันยาวขึ้นนะครับซึ่งได้นะครับเตรียมอุปกรณ์เสริมไว้ให้ก็คือตัวสายชาร์จแบตนะครับเป็นสายชาร์จแบตเบอร์ 25 นะครับเข้าหางปลาแบบโดนัทให้เรียบร้อยนะครับวิธีการต่อนะง่ายมากครับเนี่ยครับเนื่องจากว่ามันเข้าหางปลาแบบโดนัทให้แล้วนะครับเราก็หมุน และขันน็อตให้แน่นย้ำนะครับให้แน่นนะครับ อย่าให้หลวมนะครับขันให้แน่น แล้วก็หมุนครับแล้วก็ขันน็อตให้แน่น นะครับเนี่ยแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากแน่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวใช้ผ้าเทปพันสายไฟพันให้เรียบร้อยนะครับ แน่นกึกเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวพันผ้าเทปนะครับพันสายไฟ ต่อมาครับอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะคือสายอนุกรมแบตนะครับซึ่ง ทางอาจารย์วิศวกรนะครับโอ้โหนะครับละเอียดมากทุกคนดูดิครับเห็นไหมฮะสายอนุกรมแบตยังเขียนไว้เลยว่านะครับอันนี้คือสีแดงเห็นไหมนะครับทำขั้วสีแดงไว้ให้นะครับแล้วก็ขั้วสีดำนะครับไปเข้าขั้วลบนะครับสีแดงคือเข้าขั้วบวกนะครับก็แบต2ก้อนนี้เป็นแบต Deep Cycle ขนาด200 แอมป์12 โวลต์นะครับก้อนนี้ก็เหมือนกันครับแบตลูกที่1นะครับก็คือเอาขั้วบวกของแบตลูกที่1ครับมาต่อเข้ากับขั้วลบของแบตลูกที่2เป็นการอนุกรมก็จะได้โวลต์เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะกลายมาเป็นแบต24 โวลต์200 แอมป์นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะต่ออนุกรมแบตครับ นะครับแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับแน่นเรียบร้อยแล้วอ่ะนะครับถ่ายภาพให้ดูนิดหนึ่งนะครับนี่ก็คือการอนุกรมแบตนะครับที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับขั้วบวกนะครับของแบตลูกที่1ครับไปเข้าขั้วลบของแบตลูกที่2เป็นการอนุกรมแบตนะครับจะได้โวลต์เพิ่มขึ้นมาจากเดิมเป็นระบบ12โวลต์กลายเป็นระบบ24โวลต์นะครับหลังจากนั้นครับนำเอา สายชาร์จแบตซึ่งเราได้ทำการต่อให้ยาวขึ้นแล้วเห็นไหมนะครับสีแดงขั้วบวกครับ สีแดงขั้วบวกนะครับไปต่อที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งครับสีดำขั้วลบ ไปต่อเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ครับอ่ะเดี๋ยวต่อให้ดูเลยครับ ทุกคนครับนี่คือขั้นตอนการต่อแบตที่เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะพี่หมีทบทวนให้ดูนะครับนี่คือสายไฟที่มาจาก control charger ซึ่ง built in อยู่ในอินเวอร์เตอร์ของตู้ solar box 2เห็นไหมขั้วบวกปุ๊บวิ่งมาเสียบที่ขั้วบวกนะครับ ขั้วลบ นะครับวิ่งมาเสียบที่ขั้วลบนะครับและตรงกลางนี้นะครับต่ออนุกรมแบตเรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะ เรียบร้อยนะครับนี่คือนะครับภาพที่เป็นการติดตั้งแบตเตอรี่เสร็จสมบูรณ์แล้ว นะครับ ต่อมาครับทุกคนดูภาพนะหลังจากที่เราได้ทำการนะครับนำเอาแผงแบบ mono half cell ในคู่มือเห็นไหมนะครับเป็นแบบ mono half cell 400 วัตต์นะครับต่อขนานกันนะครับการต่อขนานก็ง่ายๆนะครับเอาขั้วบวก ของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่1เสียบเข้าไปที่หัวขนานแล้วก็เอาขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่2เสียบเข้าไปที่หัวขนาน นะครับปลายสายก็จะเป็นขั้วบวกนะครับต่อมาก็เอาขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 1 เสียบเข้าไปที่หัวขนานแล้วก็เอาขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 2 เสียบเข้าไปที่หัวขนานก็จะได้ปลายสายออกมาเป็นขั้วลบแล้วก็เอา2สายนั่นแหละครับนะครับมาเสียบปลั๊กนะครับกับสายไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็นำเอาปลายสายมาต่อเข้ากับตู้อ่ะนี่ขั้นตอนการต่อเข้าตู้นะนี่ปลายสายนะปลายสายโซลาร์เซลล์ขั้วบวกเข้ามาแล้วนี่ครับมาเข้าที่ช่อง terminal ที่เป็นฝั่งโซลาร์เซลล์ขั้วบวกเห็นไหมสีแดงเหมือนกันเลยนะครับขันน็อตให้แน่นครับ ต่อมาครับปลายสายของแผงโซลาร์เซลล์ที่ต่อขนานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับขั้วลบนะครับสีดำนะครับก็มาต่อครับจากนั้นครับนำเอาสายดินมาต่อครับ นะครับทุกคนนี่คือสายดินนะครับก็นำมาต่อที่ช่องเขียวๆนะครับเขียนไว้ว่ากาวก็คือสายดิน นะครับ สองช่องตรงกลางนี้เขียนเป็นระบบ DC 24 โวลต์กรณีที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบ DC 24 โวลต์เช่นหม้อหุงข้าวชนิดพิเศษเป็นแบบ DC 24 โวลต์เอามาเสียบได้นะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ครับเพราะว่าตอนนี้ทางทีมอาจารย์วิศวกรครับได้ต่อตรงนี้ทุกคนดูตรงด้านข้างนี้ นะครับได้ต่อปลั๊ก3ตานะครับซึ่งเป็นไฟ 220 โวลต์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับก็เดี๋ยวไปใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกพัดลมทีวีตู้เย็นหลอดไฟได้เลยนะครับ ทุกคนครับนี่ก็คือภาพที่เป็นการต่อหรือว่าติดตั้งชุดนอนนาโซลาร์เซลล์โซล่าบ็อกซ์2ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมนะครับเราต่อแบตแล้วเราต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าแล้วแล้วเราก็ต่อสายดินแล้วนะครับส่วนสายของปลั๊กไฟบ้านครับทีมอาจารย์วิศวกรต่อไว้ให้เรียบร้อยสำเร็จรูปแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับดูเบเกอร์นะครับเห็นไหมนี่เบเกอร์แผงโซลาร์เซลล์เรายังไม่ยกขึ้นนะแล้วก็นี่คือ เบเกอร์ปลั๊กไฟบ้านนะครับก็ยังไม่ยกขึ้นนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำนะครับหลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับยังไม่ยกเบเกอร์นะขั้นตอนที่1นะครับเราจะเปิด นะครับ ตู้อินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อให้ control charger กับแบตเตอรี่เนี่ยเขาหากันเจอนะครับเราต้องทำขั้นตอนนี้ก่อนนะครับเป็นขั้นตอนแรกนะครับ ห้ามยกเบเกอร์แผงนะเบเกอร์แผงยกเป็นอันดับ2ครับหลังจากที่ทำขั้นตอนนี้เสร็จก่อนคือต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับวิธีการเปิดเครื่องนะครับกดแช่เข้าไป5วินาที ไฟติดละ นะครับทุกคนดูที่หน้าจอ นะครับนะครับไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับถ้าเราจะใช้ไปด้วยชาร์จแบตไปด้วยนะครับก็ยกเบเกอร์แผงขึ้นนะครับนี่คือเบเกอร์แผง นะครับพี่หมีจะยกขึ้นมานะครับยกเบเกอร์แผงแล้วนะครับและเราจะเริ่มต้นใช้ไฟบ้านครับ ยกเบเกอร์ไฟบ้านขึ้นมานะครับทีนี้ครับด้านข้าง ครับทุกคนครับเวลาเราจะใช้งานนะครับเราก็นำเอาปลั๊กสามตามา เอามาเสียบเข้าไป นะครับ นี่ เห็นไหม เห็นไหมนะครับจะได้มีหลายๆช่อง นะครับครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันที่การเปิดตู้เย็นก่อนนะครับพี่หมีเสียบเข้าไปที่ปลั๊กตู้เย็น นะครับตู้เย็นเนี่ยใช้ได้24ชั่วโมงนะครับแนะนำให้ใช้เป็นตู้เย็นแบบขนาด 5 คิว 6 คิวน้องฟิวเปิดตู้เย็นให้พี่น้องเกษตรกรดูหน่อย นะครับ นี่ ทุกคนดูครับนี่ครับตู้เย็น เห็นไหมโอ้โหนี่แช่ของเต็มเลยนะครับใช้งานได้24ชั่วโมง นะครับสำหรับตู้เย็น และ ชาร์จโน้ตบุ๊กไปด้วยได้ไหมนะครับเปิดตู้เย็นเปิดหลอดไฟและชาร์จโน้ตบุ๊กไปด้วยพร้อมๆกันเลยได้ครับสบายมาก โน้ตบุ๊กมือถือนะครับได้หมด นะครับไฟฉายคาดหัวได้หมดนะครับชาร์จกล้องได้หมดนะครับต่อมาครับ เปิดพัดลม พร้อมๆกันหมดเลยนะนี่ เสียบพร้อมๆกันเลย อ่ะนี่ทุกคนพัดลม เรียบร้อยเห็นไหมนะครับใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เยอะเลยครับเดี๋ยวนะครับพี่หมีกับน้องฟิลนะครับจะขึ้น checklist ให้นะครับว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยเปิดพัดลมได้กี่ชั่วโมงต่อวันเปิดโทรทัศน์ได้กี่ชั่วโมงต่อวันใช่ไหมน้องฟิล
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ อยากจะปรึกษาว่ามันใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างกี่ชั่วโมงนี่โทรมาปรึกษากับน้องฟิลได้นะครับเดี๋ยวทางน้องฟิลวิศวกรนะครับจะเป็นที่ปรึกษาให้เกษตรกรรวมทั้งนะครับทีมงานน้องๆที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่ก็จะมาคอยให้คำแนะนำมาช่วยคำนวณให้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับครับนี่ก็คือการใช้งานนะครับมีประโยชน์หลากหลายมากนะครับก็เดี๋ยวนะครับวันนี้ขึ้น checklist มาให้ก่อนทุกคนแคปหน้าจอ checklist ไปใช้ได้นะครับแล้วก็คู่มือการติดตั้งพี่หมีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับชุดนอนนาโซลาร์เซลล์ชุดนี้ทุกคนติดตั้งไม่ยากใช่ไหมครับน้องฟิล
ใช่ครับติดตั้งไม่ง่าย
นะครับวันนี้เรามาสอนให้แบบละเอียดเลยนะครับก็เดี๋ยวแคปคู่มือการติดตั้งเอาไปนะครับติดตั้งกันเองนะครับและถ้าใครนะครับติดตั้งแล้วมีปัญหามีคำถามอยากปรึกษาเพิ่มเติมทักไลน์เข้ามาหาทีมงานพวกเราได้นะครับเดี๋ยวทีมงานน้องๆที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับก็จะมาคอยให้คำปรึกษานะครับที่ LINE ID @AEC brand นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์การแอดไลน์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับหรือใครที่สะดวกโทรศัพท์นะน้องฟิลนะครับโทรมาได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0844441494 ครับสำหรับในวันนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์น้องฟิลนะครับแล้วก็ทีมงานน้องๆที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่ทุกๆคนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ